สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ไปนาไปยามรอบ แล้วก็พ้อเจ้าของหลายๆ พี่น้อง ว่าอย่างนี้ เออ นี่เด้ หอมสิเอาไปปล่อยพี่น้อง มื้อนี้วันพระ วันเขาออกพรรษา บ่ฆ่าสัตว์ปะนี่ ดึงออกมา
บ่ มันบ่มีวันนั้นบ่
กินจน เดี๋ยว เดี๋ยว แก้เสียกขึ้นอีกเด้
เดี๋ยว โอ้
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
เดี๋ยว โอ้ นี่เด้ นี่บ่
เออ แก้เสียกออก พุ่นหลายทำทายอยู่ ออกทางนี้ก็ได้ เออ กินดึงออกป้วงพุ่น เขามาแบบใหม่ตัวสองปาก บัดมันสิโดดออกโยดออกเลยนะ เฮาเทออกข้างเดียวนะ เออ พี่น้องเพิ่นเข้ามากินปลา บ่แดดแสดยังเหม็นปลาหินๆ อยู่
ออกบ่ได้อะ ถ้าสิเอาไปปลดออก ปล่อย
ไปปล่อยตัว
ไขยากจักหน่อยเนาะ
ไขยากแล้วยัง
มัดดี นั่นมันออก โอ้ย
แม่นดะ แม่นตัวนี้เนาะ เออ อันปล่อยข้างเดียวก็พอดอก กับส่วนอันนี้มันมัด
เอ้า มันบ่แม่นนี่นี่
นี่ นี่ เอาออกเลยที
ง่ามันตัวนี้
โอ้ย มัดไปตัวนี้
โอ้ย ง่า
มันไขบ่ยากเด้
บ่ยาก มันบ่แม่น
เออ มันพลิกไหม มัดไหม
ตาบ่ดีเนาะ
กะตัวง่ามันเหลือสิออกดิ ตัวนี้เด้ ตัวนี้ได้ออก มันจังหลุด
โอ้ ออกไปพุ่นบ่โอ้
เออ
บ่
เออ มันสิออกไปเลยเด้ เพราะว่าเขาก็ยังมัดใหม่ เออ เขาจังมัดใหม่
อ๋อ ก็มันสิมีฮู มันบ่มีฮูตัวนี้
บ่มีทาง
อ๋อ มันเอา
พี่น้อง สิไปปล่อยดอก บ่ได้วันพระ วันออกพรรษาวันนี้ มันปิ้นทางพุ่น มันสิออกทางนี้ นี่ นี่ นี่
เอามือไปไกลละ
แก้ทางอันดีกว่านี่เจ้า แก้ทางใต้พี่ ทางพี่ พี่ ฟังพี่ มันผูกสองหูเด้
ใช่ล่ะ
นี่ นี่หูหนึ่งนี่ เออ พอ
มันผูกมันใช่ล่ะ
นี่ละ มันดูดเข้าไปพุ่น ฮอดปลาเข็ง ปลาเข็งตาเหลี่ยมแมบๆ อยู่ตึงมันคายออกวะ
นั่นละ มันก็ผูกดีทาง
บ่ได้ผูก
ผูกดี มันผูกมาตามเขา
โอ้ นี่ นี่ มันฝังบ่วงก็มันผูกของเขาตัวนี้นี่ เอ้า แก้นี่กี่ แก้นี่
ผูกนำเขาด้วย
นี่ พอยืนแก้นี่ นี่ ยกได้แล้วนะซ้ำ มันออกทางนี้บ่ จะแก้ทางผิดเด้
มันออกทางหัวที่ได้เนาะ มันก็สิ
แก้นี่เอา เออ แก้เลย
โอ้ย คือผูกหลายแก้เอามัน
เอามีดมาปาดนะ
อ๋อ เนาะ ถ้าเอาเปล่าจังได๋คือจะเอาใส่
ห้วย เขาบ่ได้ใส่ปาด มีมีดบ่ มันสิเบิดเวลาก่อน
มันสิเบิดเวลาก่อนอยู่เด้
ตัวไตมันออกก็ได้พออีกนี่ ตัวไตออกแล้วมันก็ทางนี้นี่ นี่ นี่ นี่
นี่วะ
แต่ว่าเขาก็ต้องปาดเพราะเสียง โอ้ย มีดไป เป็นแต่สร้างเถอะ
โอ้ นี่ นี่
นั่นดิ มันออกกันเด้ เออ
มันสิวาง
เออ เอาแก่เดียวก็ได้เนาะ ออกแล้วพี่น้อง ปล่อยออกแล้ว
เดี๋ยวเหรอ
ระวังเด้อ มือเด้อ ระวังมือมันสิออกครับ มือมันสิออก เอาออกกันนะ
โอ้โห แล้วอีหลาโอ้โห อย่าติง
โอ้ ฉลาดเว้ย โอ้ ออก
อย่าติง
เน็กคอก่อน กินจนว่าพี่มันลั่น เอ้า นั่น ออกแล้วครับ ออกแล้ว พุ่นน่ะ เพิ่นดันออกจนว่าหัวเพิ่นอันนั้น ดึงออกแล้ว ไปปล่อย ไปปล่อย ทางนี้มัดดีโพดเนาะ ผู้บัด เอ้า พี่มันลั่นเป็นบ่ โตเป็น จิงโจ้น้อย เอา
ไดโนเสาร์น้อย
อ๋อ ไดโนเสาร์น้อย เพิ่นสิเอาไปปล่อยครับ ลืมตัดตัวนั้นดอกเนาะ พอดี
มันอันนั้น มันหยุมซื่อ
ๆ มันเข่ง เออ วิธีออกพี่น้อง โอ้ย ออกยากยาก ทุลักทุเลเลย มันหยุม มันตัวใหญ่หลาย ปากอันนี้สันน้อยๆ บาดนี้ มันคือรอบเฮาเทก้นรถเลยเนาะ
แม่น
นี่ตัวนี้ เออ ออกขังก่อน ทุลักทุเลเลย ระวังเล็บมัน มึงเล็บมันกลุ่ม
เล็บมันแหลมอยู่ดิ เล็บมันกัว
ป๊าด บ่น้อยปานใดเด้เนาะ มันพี่น้อง พี่น้อง ออกแล้ว ออกแล้ว ติดรอบ เพิ่งให้ถ่ายเล็บมันเนี่ย อุ้ย
ผุดเล็บ
ปุด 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 ปุดอะ สุดยอดเลย เอ้า เท่านี้แหละพี่น้อง เมืองซ้ำเหนือเสียไปปล่อยบ้านวันพระวันเจ้า
ปล่อยพระพุ่นละ เออ วัดพุ่นละ
ผู้เพิ่นปล่อยดี